ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นับเป็นอดีตบุรพมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักรบผู้กล้าหาญสามารถกู้เอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่สองขึ้นมาได้ จนชาวไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาโดยตลอด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ เดือน 5 ขึ้น 15 ค่ำ ปีขาน จุลศักราช 1096 ตรงกับวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีนามเดิมว่าสิน ในปี 2310 กรุงศรีอยุธยาถูกพม่าโจมตี เสียเมืองให้แก่พม่าในเดือนเมษายน พญาตากสามารถกอบกู้เอกราชกลับมาได้ภายใน 7 เดือน และเมื่อตรวจความเสียหายพบว่ากรุงศรีอยุธยาได้รับความเสียหายจนยากแก่บูรณะได้ดังเดิม อีกทั้งไพร่พลของพญาตากมีไม่เพียงพอที่จะรักษาเมืองใหญ่ไว้ได้ จึงเลือกเมืองธนบุรีเป็นราชธานี และอพยพผู้คนมาไว้ที่นี่ พญาตากได้ทำพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์กรุงธนบุรี เมื่อวันพุธ เดือนอ้าย แรม4ค่ำ จุลศักราช 1130 ปีชวด ซึ่งตรงกับวันที่ 28 ธันวาคม ขณะที่มีพระชนมพรรษาได้ 34 พรรษา ทรงพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ์หรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 แต่ประชาชนทั่วไปยังนิยมเรียกพระนามพระองค์ว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้วยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ที่ทำให้ปวงชนชาวไทยได้เอกราชกลับคืนมา 28 ธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกวันหนึ่ง เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้กับประเทศไทย และเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียว สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro